แล้วมันมานี่เฮ็ดหยังมันบ่แม่นบ้านมันน่ะ ดีแล้วพี่บางมาน่ะ
มันไม่มันตามพี่มา เก็บเก็บกดแบ่ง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 
ถึงกับขวัญเสียกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสองสาวพี่น้องเจอชายแปลกหน้าตามเข้ามาถึงในเขตบ้านค่ะ ยังดีนะคะที่มีการล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานก็มีเหล็กดัดค่ะ ก่อนจะโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและแฟนหนุ่มให้มาช่วยได้ทันเวลาค่ะ
พี่ล็อกมันเลยพี่
โดยคลิปนี้นะคะถูกแชร์ไว้ใน TikTok โดยผู้ใช้งานรายหนึ่งค่ะ พร้อมข้อความระบุ ต่อไปจะไม่มองโลกในแง่ดีอีกแล้ว กลัวมาก กลัวจนสั่นไปหมด ยังดีที่มีสติลงไว้เพื่อเตือนตัวเองค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่คนเป็นพี่สาวนะคะ กลับจากงานบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ เข้าบ้านในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที แล้วก็มีผู้ชายแปลกหน้านะคะ ขับตามจนเข้ามาในเขตพื้นที่บ้านค่ะ ในขณะที่คนเป็นน้องสาวนะคะ ซึ่งอยู่ในบ้านเห็นท่าไม่ดีค่ะ จึงรีบโทรหาแฟนและโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ โดยเจ้าของคลิปนะคะ ก็เล่าว่าเห็นชายแปลกหน้ายืนสังเกตการอยู่หน้าบ้านนานพอสมควรค่ะ คล้ายกับดูว่าภายในบ้านมีใครอยู่บ้าง ก่อนจะเดินรอบบ้านดึงหน้าต่างทุกบานเหมือนพยายามหาทางเข้า แต่เคราะห์ดีค่ะที่หน้าต่างติดเหล็กดัดทุกบาน ทางสายตรวจนะคะ ก็ได้โทรกลับมาในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสองนาทีค่ะ กระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ ก่อนเข้าควบคุมตัวชายแปลกหน้าคนดังกล่าวเอาไว้ได้ค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ให้การว่าเข้าบ้านผิดและจำผิดคน พร้อมกับพูดจาวกวนค่ะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ถือได้ว่าตำรวจทำงานได้ไวมาก ซึ่งขณะนี้นะคะทางเจ้าของคลิปและพี่สาวก็ปลอดภัยทุกคนค่ะ แต่ก็ต้องชื่นชมน้องหมาโกลเด้นด้วยนะคะ เพราะเจ้าของคลิปบอกว่าจังหวะที่ชายแปลกหน้าจะเดินเข้าหาพี่สาว น้องหมาก็ได้วิ่งไปเห่าและขวางไว้ ทำให้พี่สาวเดินเข้าบ้านได้ทันเวลาค่ะหลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลค่ะ ซึ่งก็มีทั้งคนแสดงความคิดเห็นในแง่ลบ และตำหนิเจ้าของคลิป แต่ก็มีอีกหลายคนนะคะที่ให้กำลังใจ บอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมาไม่เป็นไรนะ ปลอดภัยแล้ว เพราะไม่เจอกับตัวเองก็ไม่มีวันเข้าใจ และการที่คนเขากลับบ้านดึกนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไปเที่ยวเท่านั้น เพราะก็ยังมีคนทำงานเลิกดึกและมีธุระกลับบ้านดึกก็มีค่ะ สำหรับชายแปลกหน้าคนนี้นะคะ ก็ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกยามวิกาลมียาเสพติดไว้ในครอบครองและเสพยาค่ะ ซึ่งก็ไม่มีใครนะคะที่อยากจะเจอเหตุการณ์นี้ แต่ก็ฝากเตือนด้วยนะคะ ก่อนเข้าบ้านก็คอยสังเกตดีๆนะคะ ยังดีค่ะที่ทุกคนปลอดภัย และก็ต้องขอชื่นชมคุณตำรวจอีกครั้งนะคะ ที่เข้าระงับเหตุได้ทันเวลาค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ